สวัสดีครับผม
อยู่กรุงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาสิ
ป้องไปสวัสดีปีใหม่ครับ
ไปใส่ครับนี่
ที่ไปเบิ่งปลาไอ้ตักไว้แล้ว
ครับผม
นี่ช่วงนี้ไอ้เพิ่นลูกพี่เพิ่นมานำ
ครับผม
เพิ่นว่าแห้งแล้วพุ่นนะ
ครับผมไปพี่น้อง
ไปเบิ่งนะครับพี่น้องมา
บริการครับผม
นี่มันหรือบ่มันบ่รู้ละ
มันบ่พี่น้อง ของเก่าเด้อพี่น้อง น้ำกำลังลงครับพี่น้อง ครับผม มาเอาห้ำครับพันเดือนครับ ลงไปแล้วครับ นี่ครับมองเก่าครับพี่น้อง ที่เก่าครับ หากินกับจังไดกับบ่เบิดพี่น้องกันปลาเข้ามา นี่ครับตะเวนกำลังสิตกดินครับพี่น้อง นี่ก็ประมาณ5 โมงกว่าครับเกือบ6 โมงแล้วเด้อนี่ ถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนครับ นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็แปลงที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ความไว้อยู่กลางๆเนี่ย
นี่ครับปั้นเดือนเฮาคือเก่าครับพี่น้อง ปลาเข้ามานี่จังไดก็บ่รอดเด้อพี่น้อง เข้ามาหม่องนี้ <laughs> โอ้นี่ โก้ย นี่ดิ ติดอยู่ติดอยู่ บวกสวดพี่น้อง นี่ครับ ตกใหญ่เด้อพี่น้องนี่ไม่น้อยๆนะครับนี่ อุ้ย น้ำกระจายนะครับ
โมเป็นท้อง
ครับ
อุ้ยเยอะ
ปลาออกเด้อพี่น้อง เหลือบ่จักตัวนะครับผมนี่ ได้เยอะได้เยอะได้เยอะบ่ต้องท้อแท้หรอกได้แท้แน่นอน ออกนี่บ่ หมูบ่ออก ครับผม
น่าจะรู้นั่นแหละยาวยาวยาว มุมนั่นแหละ มุมนั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นเห็นมันเยอะแล้วอ่ะ จะออกได้ไงอะ
ปลาออก
ไม่มีปลาแล้ว
ปลาออกได้ครับพี่น้อง
ถูไปถูมาไม่เกี่ยว
เหลือบ่ซ้ำเก่าครับผม ขึ้นตั้งรัดเลยครับผม เอา ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นคำคนต่อเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้จักตัวครับผม ทำไมครับพี่น้อง วันนี้ กักปลาครับบไดวาน ปลามันออกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็ได้พ่อเดี๋ยวปิ้งครับกับข้าวแรงพี่น้อง นี่ครับผม หกตัวอยู่ครับ ปลานิลครับปลานิล โอ้มีเอาปลาดุกกันนะครับ ครับผม ปลาโดครับ นี่พี่น้อง ลูกปลาโดน้อย นี่ครับผม หมันคือเก่าแล้วครับ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เสี้ยนวันแหวครับผู้หนึ่ง จังหวะหมันกับหมันพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศกับสีค่ำนะครับพี่น้อง ตะเวนกับสีตกดินแล้วครับ นี่กับแม่น้ำเจ้าพระยาฮะครับ มองเงาหาปลาหาปูหาปลาครับผม ครับผมคลิปนี้ขอจบไปทำนี้ด้วยเพียงเด้อ สวัสดีครับ